สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bee Love Tarot ค่ะ กลับมาพบกับบีอีกเช่นเคยนะคะ ในไพ่เล่าเรื่องนะคะ วันนี้นะบีจะใช้พี่ไพ่สำรับนี้นะคะ ให้พี่เขาได้เล่าเรื่องราวให้เราได้ฟังกันนะคะ คือสำรับเนี้ยบีสั่งมาใหม่เลยนะคะ เพิ่งมาถึงเมื่อวานนี้เองนะ ก็วันนี้จะให้พี่เขาเล่าเรื่องราวให้เราฟังเป็นครั้งแรกเลยนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นบีก็จะใช้พี่เขาในการทำนายส่วนตัวนะคะ โอเค แต่ก่อนที่จะไปฟังนะบีอยากจะบอกว่ามันเป็นการดูโดยรวมนะคะทุกคน แล้วมันก็เป็นเรื่องราวที่ไพ่เขาอยากจะเล่าให้เราฟังด้วย เพราะฉะนั้นแล้วนะ มันไม่สามารถที่จะตรงกับทุกคนได้นะคะ แต่ถ้าหากว่าพลังงานดีๆนะ ให้รับกลับไปให้เต็มที่เลยนะคะ ส่วนพลังงานที่ไม่ดีก็ให้ทิ้งไว้ตรงนี้นะ ไม่ต้องเก็บไปคิดไปเครียดไปใส่ใจใดๆทั้งสิ้นนะคะ ก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะ แล้วที่สำคัญเลยนะคะบีก็ต้องขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่คุณมีกลับมาให้บีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์นะ การกด Subscribe นะ หรือว่าคอมเมนต์ต่างๆนะคะ ซึ่งบีอ่านทุกๆคอมเมนต์นะคะแล้วเมื่ออ่านแล้วบีก็จะกดหัวใจไว้นะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ตอบกลับทุกๆคอมเมนต์นะ แต่บีจะอ่านให้ครบนะคะ ทุกๆคอมเมนต์เลยนะ โอเค เดี๋ยวเริ่มกันเลยนะคะ มาดูซิว่าวันนี้เขาจะเล่าอะไรให้เราฟังนะ จะเป็นเรื่องราวแบบไหนนะคะ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ไพ่เขาใหญ่กว่ามือบีมากเลยอะ มาโอเคเริ่มเลยนะ Strength ค่ะ ใบแรกมาก็หนักเลยนะคะเนี่ย เด็กถือไม้ค่ะ เด็กถือดาบกลับหัวนะ เด็กถือถ้วยก็กลับหัว เจดค่ะ ทำไมบีรู้สึกว่ามีการจบกันแล้วเลยคะ บีรู้สึกว่ามีการจบกันนั้นเนี่ย มีคนเจ้าชู้แหละในเนี้ยแล้วก็มีคนหนีปัญหาด้วยค่ะ มีคนไม่แก้ปัญหา ไพ่แปดถ้วยร่วงลงมาไม่เอาเนาะ เนี่ยมีตัวเลือกทางเลือกเข้ามานะคะ สองถ้วยก็กลับหัวด้วย Devil กลับหัวนะ The World นะคะ ทางไกลได้นะคะ ต่างชาติต่างภาษาได้เลยนะ The Tower 10เหรียญนะคะ 8ไม้นะ กลับหัวค่ะ อุ๊ย ออกมาแล้วก็เอาเลย Temperance ค่ะ 3ถ้วย กระเด็นออกมาแบบนี้นี่เขาคงอยากออกมาจริงๆอะเนาะ ไม่ให้ก็ไม่ได้ละ เข้าที่ซะด้วยใช่ไหมคะ 8ดาบกลับหัวนะ อีก5ใบนะคะ ราชาถือเหรียญนะ 10ถ้วยค่ะ มีการเทกันแล้วจริงๆอะค่ะ 1ถ้วยกลับหัวนะ The Star และ7ไม้ บีก็เข้าใจแหละนะคะ โอเค ก็ค่อนข้างจะชัดเจนมากเลยนะคะ เรื่องราวในวันนี้อะค่ะ ก็ค่อนข้างหนักอยู่นะ ในความรู้สึกอะค่ะ Romance Angel ก่อนนะ Heart to Heart Conversation ค่ะ Let go of control issue ค่ะ Forgiving and learning ค่ะ Reconciliation ค่ะ ใช่ คุณทั้งสองคนอะมีความเป็น past life กันมาก่อน มีความเป็นแบบคนเก่าในอดีตชาติกันมาก่อน เรามีความรู้สึกแบบนี้นะ Within the next few weeks ค่ะ ว้าว เร็วนะเนี่ย A year from now ค่ะ From Help from Other ค่ะ และใบสุดท้ายนะคะ Reconsider ค่ะ โอเค เดี๋ยวบีปรับหน้ากล้องหน่อยนะ เห็นกันไม่ครบนะคะเพราะเนื่องจากว่าไพ่มันใหญ่มากเลยนะคะโอเคมาเริ่มกันเลยนะคะเริ่มจากที่ลักษณะนิสัยของบุคคลในความสัมพันธ์นี้ก่อนแล้วกันเนาะ คนแรกเลยนะคะบีมองว่าคือสเตรนนะคะซึ่งสเตรนเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นคนที่มีอารมณ์อ่อนไหวมากๆเลยนะคะ ค่อนข้างที่จะแบบ มีความอ่อนแอทางด้านอารมณ์มากๆเลยนะไม่สามารถที่จะควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้เลยนะคะแล้วในบางครั้งเนี่ยมันก็รู้สึกแบบมีความสับสนอยู่ในตัวเองอะค่ะ สับสนว่าอีกคนนึงอะในความสัมพันธ์เนี่ยรู้สึกอย่างไรกับตัวเองกันแน่นะคะคือเป็นคนที่มีความกลัวในความสัมพันธ์นี้มากๆเลยนะคะ แล้วบีก็มองว่ามันก็เป็นผลมาจากคนอีกคนนึงในความสัมพันธ์นี้แหละก็คือราชาถือเหรียญใช่ไหมคะ ซึ่งราชาถือเหรียญเนี่ย ก็เป็นอะไรที่แบบว่าชอบทำให้เธอน่ะเจ็บช้ำน้ำใจไงนะคะชอบทำให้เธอรู้สึกแบบ ราชาถือเหรียญน่ะ เป็นคนที่ค่อนข้างให้ความสำคัญกับเรื่องอื่นมากๆเลยนะคะ แล้วในบางครั้งก็รู้สึกว่าละเลยความรู้สึกของอีกคนนึงนะ บีมองว่าละเลยความรู้สึกของอีกคนนึงมากๆเลยค่ะ แล้วบางครั้งก็ใช้คำพูดที่ไม่ดีด้วยนะใช้คำพูดที่ทำให้อีกคนน่ะรู้สึกเสียใจนะรู้สึกเศร้าใจรู้สึกว่าไม่ดีพอนะคะมันเป็นความรู้สึกแบบ ทำให้สเตรนเนี่ยจากคนที่เคยเป็นคนที่เข้มแข็งนะจากเคยที่เป็นคนที่ควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ค่ะมันก็เป็นอะไรที่ไม่สามารถที่จะควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้เหมือนเดิมนะคะ คือบีอยากจะบอกว่าราชาถือเหรียญเนี่ยเป็นคนที่ ให้คุณค่ากับเรื่องอื่นทุกๆเรื่องเลยนะคะแต่ไม่เคยให้ความสำคัญกับคนในความสัมพันธ์เลย เนี่ยบีก็เลยมองว่านี่แหละที่ทำให้สเตรนน่ะ จากคนที่เคยเป็นคนที่เข้มแข็งเป็นคนที่มีความมั่นคงในอารมณ์อ่ะกลายเป็นคนที่มีอารมณ์อ่อนไหวได้มากขนาดนี้ค่ะ เราบีมองว่าเนี่ยในบางครั้งอ่ะอาจจะถึงขั้นเป็นซึมเศร้าเลยนะเพราะความรู้สึกกลัวนะคะ แล้วเมื่อมีความรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้นมาใช่ไหมคะมันทำให้ ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างในความสัมพันธ์เนี้ยค่ะมันเปลี่ยนไปหมดเลยนะคะ จากตอนแรกเนี่ยที่มีความรู้สึกเข้ากันได้จากตอนแรกเป็นการเริ่มต้น กันด้วยดีเป็นการเริ่มต้นที่มีความรู้สึกดีๆที่มีให้กันมากๆเลยนะคะแต่พอเวลาผ่านไปนะมันก็กลายเป็นว่าความรู้สึกเหล่านั้นน่ะมันหมดไปนะคะ แล้วเนื่องจากในเนี้ยมีคนที่มีลักษณะนิสัยเจ้าชู้ใช่ไหมซึ่งบีก็มองว่าก็คือคนนี้แหละคือราชาถือเหรียญนี่แหละเขามีตัวเลือกทางเลือกเข้ามานะ เขามีตัวเลือกทางเลือกเข้ามาแต่ถามว่าเขาเลือกตัวเลือกทางเลือกนั้นไหมเขาก็ยังไม่ได้เลือกนะคะ แต่เพียงแค่ว่าเขารับไว้พิจารณาหมดนะคะ ตัวเลือกทางเลือกของเขาน่ะเขาไม่ได้เลือกใครนะคะเขายังไม่ได้ตัดสินใจอะไรนะคะเขาแค่อยากเก็บเอาไว้หมดในตอนนี้นะยังไม่ได้ตัดสินใจทำอะไรทั้งนั้นนะคะ แล้วมันก็เลยทำให้สเตรนของเราเนี่ยรู้สึกว่าไม่สามารถที่จะปกป้องสถานะของตัวเองได้เพราะเนื่องจากว่าเป็นไพ่7ไม้นะ ทำให้รู้สึกว่าไม่สามารถที่จะปกป้องสถานะของตัวเองได้เลยนะคะรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันถูกสั่นคลอนมากๆเลยนะเพราะเนื่องจากว่าเป็น The Tower กลับหัวนะคะซึ่ง The Tower กลับหัวเนี่ยความสัมพันธ์เนี่ย มันถูกพังทลายลงก็จริงนะคะแต่ว่ามันเป็นอะไรที่มันเป็นอะไรที่ ช้าๆนะ มันใช้ระยะเวลานะคะมันไม่ได้แบบว่ารวดเร็วกระทันหันแต่มันใช้ระยะเวลาในการพังนะคะซึ่งบีมองว่าสเตรนเนี่ย ทนกับนิสัยของราชาถือเหรียญน่ะ มากๆเลยนะแล้วก็ทนมานานด้วยทนจนรู้สึกว่าก็คงทนไม่ไหวแล้วหรือเปล่านะคะ ก็เลยได้มีการตัดสินใจปล่อยความสัมพันธ์นี้ไปแล้วบีมองว่าการที่ปล่อยความสัมพันธ์นี้ไปน่ะก็ไม่ได้พูดคุยปรับความเข้าใจด้วยนะเพราะเนื่องจากว่าไพ่เทมเพลตน่ะกลับหัว บีมองว่าสเตรนเลือกที่จะไม่พูดแล้วนะพอพูดมาเหนื่อยแล้วพอพูดมามากแล้วพอพูดมาเยอะแล้วด้วย ก็เลยรู้สึกว่าในตอนนี้น่ะมันเหนื่อยมากจริงๆมันไม่ไหวแล้วจริงๆอ่ะ ก็เลยเทความสัมพันธ์นี้ซะเลยนะคะ เพราะรู้สึกว่าในเมื่อว่าราชาถือเหรียญเนี่ยไม่เห็นคุณค่าในตัวของเธอเธอก็ขอเทก็แล้วกัน ไม่อยากอยู่เป็นตัวเลือกด้วยไงเพราะบีก็มองว่าเนี่ย อารมณ์แบบเนี้ยมันเข้าขั้นที่แบบ จะเป็นอาการของโรคซึมเศร้าได้เลยนะเพราะบีมองว่ามันค่อนข้างเครียดค่อนข้างวิตกกังวลมากๆเลยนะคะแล้วมันเป็นความรู้สึกแย่มากๆเลยนะ มันเป็นความรู้สึกแย่จริงๆนะคะ แล้วพอเมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นใช่ไหมคะได้เทกันไปแล้วในความสัมพันธ์นี้นะได้มีการจบกันไปแล้วนะคะ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปนะบีมองว่าจริงๆแล้วเนี่ย ยังมีคนมองหาโอกาสให้กับความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะยังมองกันว่าเป็นโลกทั้งใบของกันและกันอยู่นะยังมีความรู้สึกยังมีการเติมเต็มให้กันและกันอยู่นะคะถึงแม้ว่าจะรู้สึกว่า เทความสัมพันธ์นี้ไปแล้วก็ตามรู้สึกว่ายอมแพ้ให้กับความสัมพันธ์นี้เราก็ตามแต่จริงๆแล้วเนี่ย ก็ไม่ได้ยอมแพ้สักทีเดียวนะ จริงๆก็ไม่ได้ยอมแพ้สักทีเดียวนะคะถึงแม้ว่าตอนนั้นจะรู้สึกว่ามันต้องปล่อยมือกันไปน่ะเพราะสถานการณ์ในตอนนั้นน่ะมันทำอะไรไม่ได้นะคะแต่เมื่อมีการกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งในความสัมพันธ์นี้นะคะซึ่งบีมองว่ามันจะได้มีการติดต่อสื่อสารกันอีกครั้งหนึ่งนะแล้วซึ่งการติดต่อสื่อสารในครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็นอะไรที่มันรวดเร็วกระทันหันเลยนะคะ ถึงแม้ในตอนแรกเนี่ยจบกันไปน่ะมันจะไม่ได้เป็นการจบแบบรวดเร็วก็จริงนะแต่มันเป็นการค่อยๆถอยหลังค่อยๆถอยห่างออกมาจากความสัมพันธ์นี้แบบเงียบๆบีมองว่าเป็นการถอยออกมาแบบเงียบๆนะ เพราะว่าตอนถอยอ่ะก็ไม่ได้เคลียร์ไงบีก็เลยมองว่าเป็นการถอยออกมาแบบเงียบๆนะคะเพราะรู้สึกเจ็บมากๆแล้วแล้วก็รู้สึกว่าทนไม่ไหวแล้วจริงๆนะคะแต่เมื่อได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะบีมองว่าราชาถือเหรียญเนี่ย เขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะ คุณเชื่อไหมคะว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองน่ะแต่ถ้าจากหน้าไพ่มันเป็นแบบนั้นจริงๆนะ เขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะเพราะว่าเขารู้สึกว่าอยากจะทำให้ความสัมพันธ์นี้น่ะมันดีขึ้นอยากจะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่สามารถที่จะ ไปต่อกันได้นะคะอยากจะทำให้ความสัมพันธ์นี้เป็นอะไรที่มันมีความจริงใจต่อกันนะคะไม่อยากที่จะเป็นอะไรที่แบบว่าต้องการกันเพียงแค่ร่างกายแล้วอะค่ะไม่ได้แบบว่าอยากจะเข้ามาหาผลประโยชน์แล้วค่ะซึ่งบีมองว่าก่อนหน้านั้นน่ะ อาจจะเป็นเพียงแค่การต้องการกันเพียงแค่ร่างกายอย่างเดียวหรือเปล่านะคะเหมือนกับแบบว่ายังไม่ได้มีความรู้สึกรักจริงๆอะค่ะแต่เมื่อการกลับมาในครั้งนี้นะคะมันก็จะเป็นอะไรที่มันจะ มีความจริงใจนะมันจะรักกันด้วยใจนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วนะก็เป็นความสุขก็เป็นความมั่นคงก็เป็นการเติมเต็มให้แก่กันมาก่อนแล้วก็ยังเป็นความหวังนะคะยังเป็นความหวังและเป็นความฝันนะคะเป็นโลกทั้งใบของกันและกันยังอยู่ตรงนี้อยู่เลยนะแต่เพียงแต่ว่าในตอนนั้นน่ะมันก็ไม่ไหวแล้วจริงๆก็เลยอยากที่จะออกมาเพื่อที่ในบางครั้งนะคะการนิ่งกันไปการหายกันไปการจบกันไปในตอนนี้เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่รู้สึกว่า เพราะอยากจะหามุมมองใหม่ๆนะคะให้กับความสัมพันธ์นี้นะเพราะว่าในตอนนั้นนะก็รู้สึกว่ามันไม่ไหวกันแล้วเนาะ บีก็มองว่ามันหนักมากๆเลยนะ การที่มีคนหนึ่งคนเขาเครียดคิดมากแบบนั้นนะคะเพราะเนื่องจากละเลยความรู้สึกน่ะก็เลยอยากที่จะหามุมมองใหม่ๆให้กับความสัมพันธ์นี้นะคะ เพราะว่าเนี่ยไพ่แปดดาบเนี่ยกลับหัวแล้วนะตอนแรกมันเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะก็เหมือนกับว่ายังติดอยู่ใน สิ่งที่พันธนาการอยู่ใช่ไหมคะแต่เมื่อกลับหัวแล้วเนี่ยทุกๆอย่างมันก็จะคลี่คลายเขาอยากจะมองหามุมมองใหม่ๆให้กับความสัมพันธ์นี้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วนะในการกลับมาอีกครั้งหนึ่งอ่ะมันก็จะเป็นอะไรที่แบบว่า สามารถที่จะเป็นอะไรที่มันเติมเต็มกันได้อีกครั้งหนึ่งนะ เป็นอะไรที่กลับมาแล้วจะเป็นอะไรที่สมบูรณ์นะคะ แล้วสามารถที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นี้ไปได้ในระยะยาวจนถึงขั้นเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์เลยนะคะ เห็นไหมเนี่ยค่ะ สามารถที่จะพัฒนากันไปเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์ได้นะ แต่บีก็มองว่ามันก็ค่อนข้างหนักอยู่นะคะ เพราะเนื่องจากว่า มีคนที่ยังมองข้าม ความรู้สึกของอีกคนนึงอยู่ ถึงแม้ว่าจะมองกันว่าเป็นโลกทั้งใบก็ตามนะ แต่มันก็ยากตรงนี้แหละค่ะ ยากตรงที่มีคนที่มองข้ามความรู้สึกนี้แหละ เรามาดูซิว่าพี่นางฟ้าอยากจะบอกอะไรกับเราบ้างนะคะ Heart to heart conversation ค่ะ มันจะต้องมีการเปิดใจพูดคุยกันนะคะ ซึ่งบีก็มองว่าในความสัมพันธ์เนี้ย ถ้าพวกคุณยังอยากได้กันอยู่นะ ก็ต้องมีการเปิดใจพูดคุยกันนะ เพราะบีมองว่าสาเหตุหลักๆเลยอะก็คือการละเลยความรู้สึกกันใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้วบีมองว่าก็ไม่ได้เปิดใจพูดคุยกัน เพราะก็มีคนหนีปัญหาอยู่ มีคนที่ไม่เคลียร์ปัญหาอยู่นะคะ มีคนที่มีนิสัยเด็กๆอยู่ ในเนี้ยอาจจะมีคนที่มีอายุน้อยกว่าด้วยนะ เราก็เป็นต่างชาติได้ด้วยนะคะ มันต้องมีการเปิดใจพูดคุยกันนะคะ Let go of control issue ค่ะ สถานการณ์ในตอนนี้นะคะ อะไรที่มันควบคุมไม่ได้ก็ให้ปล่อยไปก่อนเลยนะคะ เพราะว่าอะไรที่เราควบคุมไม่ได้ เราก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้จริงๆนะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องปล่อยไปก่อนเลยนะคะ Forgiving and learning ค่ะ บีมองว่า ในความสัมพันธ์เนี้ยจะต้องมีการเรียนรู้และการให้อภัยกันเกิดขึ้นนะคะ เพราะบีก็มองว่ามันก็ค่อนข้างหนักมากๆเลยนะ ก็คือมันก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณนะคะ ว่าคุณจะให้อภัยกับความสัมพันธ์นี้หรือเปล่านะ ซึ่งบีมองว่าถ้าเกิดว่าให้อภัยกันแล้วเนี่ย ต่อไปแนวโน้มในอนาคตมันจะดีขึ้นนะคะ มันจะเป็นการรักด้วยความบริสุทธิ์ใจ มันจะไม่มีอะไรแอบแฝงแล้วนะ มันจะเป็นอะไรที่สามารถที่จะเติมเต็มกันได้แล้วเป็นครอบครัวกันที่สมบูรณ์ด้วยนะคะ แต่ก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณ ถ้าคุณคิดว่ามันหนักมากเกินไปแล้ว ไม่อยากจะอยู่ตรงนี้แล้วก็ปล่อยเขาไปค่ะนะคะ ปล่อยเขาไปเลย เพราะบีก็มองว่าคุณก็จะได้เจอกับรักดีๆ คุณก็จะได้เจอกับคนดีๆที่จะเข้ามาหาคุณในอนาคต แต่เพียงแค่ว่าในตอนเนี้ยคุณก็ต้องปรับเปลี่ยนพลังงานของคุณเองเหมือนกันนะ ถ้าคุณไม่อยากได้เขาแล้วนะคะ Reconciliation ค่ะ เนี่ยบีมองว่าคุณทั้งสองคนอ่ะเป็นคนเก่าๆในอดีตมาก่อนนะ เพราะเนื่องจากมีไพ่เดทนะ มี2ถ้วยนะคะ บีมองว่าคุณน่ะเคยเป็นคนเก่าๆในอดีตชาติของกันและกันมาก่อนนะ แล้วก็จำเป็นที่จะต้องมารู้จักกันนะคะ Within the next few weeks ค่ะ ในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้นะ บีมองว่าคุณจะได้รับการติดต่อจากเขานะคะ บีมองว่าเป็นแบบนั้นนะคะ A year from now ค่ะ แล้ว1ปีหลังจากนี้นะคะ หลังจากที่คุณได้รับการติดต่อจากเขาเนี่ย ความสัมพันธ์ของพวกคุณน่ะก็จะพัฒนาไปได้อย่างรวดเร็ว แล้วเป็นความสัมพันธ์ที่มีความสุขแล้วมีการเติมเต็มกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วมันจะเป็นอะไรที่มีทั้งความสุขความสมบูรณ์ทั้งความฝันความหวังซึ่งกันและกันอีกครั้งหนึ่งนะ Ask for help from others ค่ะ คุณอาจจะขอความช่วยเหลือนะคะ จากคนที่คุณรู้จักหรือว่าคนที่เขารู้จักก็ได้นะคะ หรือคนที่คุณทั้งสองคนรู้จักด้วยกันทั้งคู่ก็ได้นะ เพราะว่าคนเหล่านี้ค่ะ จะช่วยให้ความสัมพันธ์ของคุณน่ะสามารถที่จะขยับ ได้เร็วมากขึ้นนะคะ Reconsider ค่ะ ไพ่ใบเนี้ย พี่นางฟ้าบอกว่าในความสัมพันธ์เนี้ยมันจะได้มีการพิจารณาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ มันจะได้มีการพิจารณาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะ ซึ่งบีก็มองว่า มันจะเป็นแบบนั้นจริงๆ เพราะว่าจริงๆแล้วคุณทั้งสองคนน่ะก็ค่อนข้างที่จะมีความผูกพันกันมากๆเลยนะคะ เพราะเนื่องจากที่เจอกันตอนแรกมันก็รู้สึกถูกใจกันเลยอะค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะบีก็มองว่า ความสัมพันธ์สำหรับวันนี้นะคะ ถึงแม้ที่ผ่านมามันจะหนัก มันจะเหนื่อย มันจะยาก มันจะท้อ มันจะรู้สึกเจ็บปวด มันจะรู้สึกว่าหาทางออกไม่ได้น่ะ แต่บีมองว่าแนวโน้มในอนาคตอ่ะมันจะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะคะ ถ้าคุณให้อภัยเขาได้นะ ซึ่งบีมองว่าคนที่ถูกละเลยความรู้สึก คนที่ถูกนอกใจเนี่ย การที่เราจะให้อภัยใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยมันก็ค่อนข้างหนักเนาะ มันต้องใช้พลังงานมากๆเลยนะ การที่เราจะให้อภัยเขานะคะ แต่บีอยากจะบอกว่าเมื่อเขาคนนี้ มองเห็นคุณค่าในตัวคุณแล้ว และเขารู้แล้วว่าใครคือคนที่ปรารถนาดีที่สุดให้กับเขาเนี่ยบีมองว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้นะ เขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ แล้วมันจะเป็นอะไรที่ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณ เป็นความสัมพันธ์ที่มีทั้งความสุข มีทั้งการเติมเต็ม มีความฝัน มีความหวัง มีทุกๆอย่าง ครบหมดเลยนะคะ ก็ สำหรับเรื่องราวในวันนี้นะบีก็มองว่า มันแย่ตอนที่เขาไม่รู้คุณค่าของคุณเท่านั้นเอง เพราะหลังจากนั้นอะเมื่อผ่านเรื่องราว ร้ายๆไปแล้วนะ มันก็จะเป็นเรื่องราวดีๆเข้ามาแทนที่นะคะ เพราะฉะนั้นก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณเลยนะ ถ้าหน้าไพ่นี้เป็นของคุณนะคะ ส่วนใครนะที่หน้าไพ่นี้ไม่ใช่ของคุณนะก็ไม่เป็นไรนะคะ พลังงานดีๆรับกลับไปเลยนะคะ เพราะบีมองว่าคุณจะได้เจอกับรักดีๆรักที่ใช่รักที่เป็นของคุณแล้วเข้ามาเติมเต็มหัวใจให้คุณให้มัน ฟูขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะโอเค ส่วนอะไรที่ไม่ดีก็ให้ทิ้งไว้ตรงนี้เลยนะ สำหรับวันนี้ไพ่เล่าเรื่องของเราก็จบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในไพ่เล่าเรื่อง EP ถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายจ้า